ไมเกรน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  สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องไมเกรนนะครับ ไมเกรนคือโรคทางประสาทวิทยาชนิดหนึ่งส่งเฮ้ยเฮ้ยอ่านไม่ทัน กลับมากลับมา
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ ดี ไมเกรนคือโรคทางประสาทวิทยาชนิดหนึ่ง ส่งผลให้เกิดอาการปวดหัวตุบตุบตับตับ อาการปวดอาจเกิดขึ้นได้หลายชั่วโมง หรือต่อเนื่องได้หลายวัน
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงอะครับ
ไม่ยากเลยครับ ไมเกรนเกิดจากความผิดปกติชั่วคราวของระดับสารเคมีในสมอง ทำให้ก้านสมองถูกกระตุ้น หลอดเลือดมีการบีบและคลายตัวมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการปวดหัวตุบตุบตับตับหรือคลื่นไส้อาเจียนได้นั่นเองครับ อาการของไมเกรนมีดังนี้ครับ ปวดหัวตุบตุบตับตับบริเวณขมับ หรืออาจปวดร้าวมาที่กระบอกตาหรือท้ายทอยได้เลยนะครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน อาการแพ้แสงหรือแพ้เสียง บางครั้งมีการมองเห็นผิดปกตินำ หรือที่เรียกว่าออร่า
ออร่านั่นเหรอ
อ๋อ มันช่างจ้าซะเหลือเกินอ้า <coughs> มาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีกว่านะครับ ระยะของการปวดหัวไมเกรน แบ่งได้เป็น สี่ ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะบอกเหตุล่วงหน้า มักจะมีอาการบอกเหตุประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก่อนเป็นไมเกรน สอง อาการเตือนนำ ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีการมองเห็นผิดปกติ เช่น เห็นแสงระยิบระยับ แต่บางรายก็ไม่เตือนนำนะครับ สาม อาการปวดศีรษะ เป็นช่วงไคลแม็กซ์ของการปวดไมเกรน ผู้ป่วยจะมีอาการปวดหัวตุบๆตับๆ สี่ ภาวะปกติ เมื่อเริ่มหายจากการปวดไมเกรนแล้วอาจจะอ่อนเพลียวิงเวียนหรือสับสนได้ เกณฑ์วินิจฉัยว่าปวดหัวไมเกรน สมาคมปวดศีรษะนานาชาติ
ชื่ออย่างแปลกเลย
เออนะ ได้มีการวินิจฉัยว่าการปวดไมเกรนผู้ป่วยต้องมีการปวดหัวเกิน ห้า ครั้งตามองค์ประกอบ สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง มีอาการปวดหัวต่อเนื่องมานาน สี่ ชั่วโมงถึง สาม วัน สอง มีอาการอย่างน้อย สอง ใน สี่ ข้อ ได้แก่ ปวดหัวข้างเดียว
เหมือนรักเขาข้างเดียวปะ
ปวดหัวตุบๆตับๆ ปวดหัวค่อนข้างมากหรือปวดจนทำงานไม่ไหว สาม มีอาการปวดหัวร่วมกับการคลื่นไส้อาเจียน กลัวแสงหรือกลัวเสียง แม้ว่าเกณฑ์ของสมาคมอาจจะดูสั้น แต่จริงๆมีรายละเอียดมาก อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการประเมินอย่างรวดเร็วนะครับ
อันนี้ก็คืออ้างอิงนะครับ
จัดทำโดยศิลภพกิ่งการเลขที่สามนายชยุทธคงอ่อนเลขที่สิบเก้า หกทับสิบเจ็ดขอบคุณครับครูที่รับชม Thank you for listening.